เก็บ Bucket List ล่าแสงเหนือไอซ์แลนด์ปี 2025 พร้อมกิจกรรมสุด Exclusive ที่ทัวร์ไหนก็ไม่มี แนะนำดูให้จบนะคะ นอนโรงแรมดูแสงเหนือ 4 คืนเต็ม 9 วัน 7 คืน วันไหนเที่ยวอะไรบ้างไปดูกันเลย วันแรกบินตรงจากไทยสู่ฟินแลนด์ วันที่ 2 เปิดทริปไอซ์แลนด์เที่ยวน้ำตกไฮไลท์ 2 ที่ น้ำตกเซยาลันฟอสและน้ำตกโคคาฟอส พาไปชมจุดถ่ายรูปซากเครื่องบินร้าง เหมือนอยู่บนดาวอังคารสุดๆ ค่ะ วันนี้นอนโรงแรมชมแสงเหนือที่โฮเทลคลอสเตอร์ วันที่ 3 ล่องเรือชมหนึ่งในธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ที่ทะเลสาบธารน้ำแข็งโจกูซาลอง พร้อมพาไปเที่ยวไดมอนด์บีชกิจกรรมไฮไลท์เข้าถ้ำน้ำแข็งวัฒนาโจกุลสวยที่สุดในโลกถ้ำน้ำแข็งที่ส่องไฟแล้วเป็นสีฟ้า นอนโรงแรมชมแสงเหนือโฮเทลโจกูซาลอง พร้อมแช่จากุซี่ด้วยค่ะวันที่4เที่ยวธารน้ำแข็งเฟียซาลอน พร้อมไปเช็คอินหาดทรายดำและชมเสาหินบะซอลต์พร้อมไปน้ำพุดังกีเซอร์น้ำพุดังระดับโลกด้วย นอนโรงแรมชมแสงเหนือที่โฮเทลกูฟอส วันที่ 5 เที่ยวน้ำตกกูฟอสและขี่ snowmobile แบบกรุ๊ปส่วนตัวบนธารน้ำแข็งยักษ์วิวธารน้ำแข็งสุดตากับประสบการณ์ที่จะไม่มีวันลืม ที่อุทยานแห่งชาติทิงเวตเลตชมรอยแยกของเปลือกโลก วันนี้นอนโรงแรมแสงเหนือที่ฟอสโฮเทลวันที่ 6 เที่ยวภูเขาเคอร์จูเฟล iconic ของไอซ์แลนด์ชมโบสถ์บูดาเคิร์กและพาไปข้ามสะพานหินริมผาที่อนาสตาปีพาไปแช่น้ำร้อนที่สกายลากูนชมวิวอลังการบนสระแบบ infinity pool พร้อมห้องเปลี่ยนชุดแบบส่วนตัว วันที่ 7 เที่ยว 3 จุดไฮไลท์ของเรดิวิกพาไปแช่น้ำร้อนที่บูลากูน เดินทางจากสนามบินเคลฟลาวิกสู่เฮลซิงกิเพื่อเดินทางกลับสู่ประเทศไทย เที่ยวทั้งหมดนี้จ่ายครั้งเดียวจบแท็กคนที่อยากไปด้วย ทักเรามาได้เลย Supertrips เที่ยวทั่วโลก